ดีครับ สวัสดีชาว YouTube นะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ผมพามาดูนะครับ การทำ องุ่นแนวตั้งนะครับ ข้างกำแพงนะครับผม องุ่นแนวตั้งข้างกำแพงนะครับ ด้วยพื้นที่จำกัดนะครับ ก็เลยทำเป็นแนวตั้งอย่างนี้นะครับ การทำแนวตั้งนะครับ เราจะ ดูที่ตาของมันนะครับ ก็คือเราจะเลือกเอาตาข้างใดข้างหนึ่งนะครับปกติตาของเขามันจะออกมา ตรงข้ามกันนะครับ อันนี้ฝั่งนี้นะครับ อันนี้จะลงข้างล่างนะครับ ก็ผมก็จะทำการ เด็ด ตาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่ มันลงข้างล่างเนี่ย ผมก็จะเด็ดทิ้งนะครับ อย่างนี้นะครับ จะเห็นว่าตาไหนที่อยู่ข้างล่างเนี่ยผมจะเด็ดทิ้งนะครับ ก็เหลือไว้อีกข้างเดียวนะครับ ข้างบนนะครับ เหลือไว้ข้างเดียวนะครับ ก็ ก็จะมัดขึ้นนะครับหาเอาให้เอาลวดเอาพันใส่เชือกขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็น เป็นแถวไปอย่างนี้นะครับ เลือกเอาข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ข้างที่อยู่ข้างล่างก็เด็ดทิ้งนะครับ ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าตาไหนมันยาวกว่าเพื่อนก็ก็เด็ดนะครับ เบรกไว้ให้ให้พวกนี้ขึ้นนะครับ ถ้าปล่อยให้ยาวเกินไปเดี๋ยว อาหารจะไม่ไปเลี้ยงพวกตาเล็กๆอย่างเงี้ยครับ นี่นะครับ พวกนี้จะโตไม่ทันครับ ก็เบรกยอดยอดเหมือนการเลี้ยง ทั่วๆไปนะครับ เบรกให้เขาโตทันกันนะครับ ประมาณนี้ครับ